ดื่มเบียร์ลาวหมดขวด
ฮะ โอ้ย ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ชาว Chollada Channel
สวัสดีครับ
เก๋แล้วก็คุณพร้อมค่ะ อย่าลืมนะคะ ใครที่เป็นแฟนเรานะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ subscribe ด้วยนะคะ กดกระดิ่งไว้จะได้รู้เวลาเรามาเนี่ย คุณจะได้รู้ว่าเรามีอะไรมาฝาก อย่างที่บอกแล้วนะคะว่าหลายๆคนก็ติดตามแบบ Missus Chollada The New Wifey มาหลาย อี พี แล้ว เราก็ไปท่องเที่ยวทั่วไทย
อือหืออือหือ
ย้ายบ้านนะคะโดยที่มีพร้อมเนี่ยเป็นแขกรับเชิญกิตติมศักดิ์นะคะ นี่ก็ใกล้จะถึงเรียกว่าถึง อี พี สิบ เข้ามาทุกทีแล้ว เพราะว่าเราทำทั้งหมดเนี่ยแค่ สิบ อี พี เท่านั้น เอาเป็นว่าเป็นการเอาใจดีกว่า
อือหือ
เก๋ให้ทุกคนถามแล้วว่าแบบว่าเขาโหวตกันมาเวลาเราเขาทำแบบ YouTube เนี่ยเขาทำอะไรกันบ้าง เขาบอกว่ามีอันนึงเลยที่น่าสนใจมากคือเรื่อง mission
อือหือ
แต่ mission เนี่ยตอนแรกเนี่ยถ้าให้เก๋ทำเนี่ยนะคะถ้าให้เก๋แบบเลือกได้คือให้คิดอะไรก็ได้เลยที่แบบคุณพร้อมเนี่ยไม่สามารถ say no หรือว่า say ไม่ได้เนี่ยก็คือจะดีมากๆ แต่ปรากฏว่าทีมงานบอกว่าไม่เอาครับ คุณเก๋อะใจกล้าหน้าด้าน บอกอะไรไปอะก็แบบทำอะไรก็เฉยๆ ให้คุณพร้อมเป็นคนคิดโจทย์ดีกว่าน่ารักกว่า เพราะฉะนั้นเนี่ย อี พี นี้ได้ตามใจพร้อมค่ะสามีของเก๋
อือหือเดี๋ยวลองไปดูกันครับ เพราะว่ามันแล้วแต่สถานการณ์ว่าเราไปอยู่ที่ไหนเนาะ
อ่าแต่เป็นว่าเก๋เนี่ยห้าม say no ก็คือต้องพูดได้แต่ yes ใช่ค่ะ อย่างเดียวเลยเหรอคะ
โอเค สนุกแน่นอนเลย
เอาอย่าอย่าหนักนะ
เดี๋ยวลองดูเพราะว่าเดี๋ยว
เอาที่ไหวนะ เดี๋ยวตายนะ
ไม่เป็นไรก็ก็คืออย่างนี้ ตอนนี้เราอยู่ที่เชียงใหม่ก็จะขับรถไปปาย
อ่าค่ะ
เนาะแล้วก็อยู่ปายสองคืนนะครับแล้วก็เราก็กลับกรุงเทพ
ครับผม อืม
ก็เนี่ยแหละ ผมจะหา activity ระหว่างทางเนี้ยในสามวันว่าจะให้เก๋ทำ activity อะไรบ้าง
คนที่ตามเรามาเนี่ยก็คิดว่า เอ้ย เราไปรีวิวเที่ยวกินแบบไปโรงแรมพักผ่อนอย่างเดียวเนี่ย มันธรรมดาไป เรามาเชียงใหม่ไปทั้งทีเนี่ยก็มีกิจกรรมให้ทำ ไปดูกันดีกว่านะคะว่าสามีเก๋เขาจะขออะไร
โอเคครับ กิจกรรมแรก อืม ชัดเจนไหม
ฮะ อย่าบอกนะว่าขี่มอเตอร์ไซค์
เก๋ต้องซ้อนมอเตอร์ไซค์ผม โอเค
อ่า yes ค่ะ ปลอดภัยไว้ก่อน
ติงติง
โอเคค่ะ ครั้งแรกที่ไป มอเตอร์ไซค์สีหวานแหววมาก น่ารักมากเลยพร้อม
ทำไมถึงต้องเช่ามอเตอร์ไซค์ใช่ไหมครับ ดูคุณนายเขาแต่งตัวก่อน
ทำไมอ่ะ
ดูคุณนายเขาแต่งตัว
เอาแต่งตัวไฟ
ใส่
นี่ไดไดหน้าให้นะ
ใส่ผ้าถุงมาอย่างนี้ ผมก็เลยต้องเช่ามอเตอร์ไซค์เพราะว่า
ไปแต่งตัวผิดกฎหมาย
อยากจะดูว่าใส่ผ้าถุงอย่างเนี้ย แล้วขี่มอเตอร์ไซค์ได้ไหม
อะไรนั่งแล้วนั่งคล่อมได้ไหมนั่งคล่อมได้ไหม่
เอ อ นั่งคล่อมเฉยเลย
เออ เออ
เออ that's why I rented a motorcycle okay
พาไปไหนคะเนี่ย
เขาบอกว่า
อุตส่าห์เช่ารถจากเชียงใหม่มาก็ไม่เอาทิ้งรถมาขึ้นม่อเตอร์ไซค์เพื่อ
ใช ดูสิ เขาบอกว่าธรรมดาแล้วถนนนี้เป็นถนนคนเดินหลังจากหกโมงเขาบอกว่าเขาก็เลยให้รถเข้าธรรมดารถเข้าไม่ได้
อ่า
เป็นคนเดินอย่างเดียว
ไปเขาเพิ่งเปิดเมืองเองนะเออ
โอเคครับ challenge อันที่สองคือ ดื่มเบียร์ลาวหมดขวดทีเดียว
ฮะ ไม่เคยกินเบียร์เลยอ่ะ
ทีเดียวหมดขวด
แต่เบียร์มันขมมาก หมดขวดเลยเหรอ
ไหวไหมเนี่ย หมดขวดเนี่ยไหวไหมเนี่ย
I can't say no.
โอเค let's see. โอ้ย นับถือมากเลยอ่ะ
เกดรู้ว่าคุณชอบกินเบียร์แต่มันขมมาก
นับถือนับถือนับถือ
เกดกินหมดแล้วเห็นไหมไม่เหลือเลย
อ๋อเก่ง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 
เย้
โอเค next activity นะครับ นี่เลย
อืม
เดี๋ยวเราจะขึ้นเขากันด้วย เอ ที วี เนาะ
คือดำมากเลยอ่ะพร้อมพร้อมชอบภรรยาเป็นทหารเนาะทำไม
อือหือ
request อะไรอ่ะเออ
จะได้เห็นอะไรออฟโรดไง เนาะได้ประสบการณ์ใหม่
ก็ได้ก็ได้
ๆ สู้ๆ say yes
yes ค่ะ ลุยไม่ลุยคิดดู
อ่า
ทางลุยมากเลยดูทาง อันนี้ผ่านได้ เดี๋ยวจะถึงบ้านจีนกันพี่เขาบอกว่าเก๋ตัวเบาไปหน่อยค่ะ ให้ลองเดินเอง
โอ้แต่ดูวิว
อันนี้พร้อมลองมาผจญภัยนี่
นี่อะไรเนี่ย
เขาบอกให้ใส่ไว้กันเลอะ เขาสงสารรองเท้าแก่
วิวสวยข้างหลัง เย
เขาพ่อสวยมากเลยอ่ะ
้ สวยมาก
ไปต่อค่ะ
โอเค ลุย
อันนี้อีกหนึ่งภารกิจเหรอ
Yes.
เฮ้ย
Say yes.
Yes ค่ะ ไม่บอกจะได้เอาชุดปิ้งกลับมาโอ้ยโอ้ยโอ้ย ทำได้อีก
นิดเดียวเอง
โอ้ย พอไม่ยอมบอกย่าเก๋เป็นทหารน่ะ
ไม่เห็นชันอะไรเลย
cardio ได้เลยไหมคะอย่างเงี้ยนี่เราจะไปไหนคะพร้อม
ไปดู land split มันก็เหมือนกับว่าเราเดินขึ้นบันไดบ้านไปชั้นสองไง
เขาบอกว่าถ้ามีนักท่อง
baby
ในบ้านเราต้องชันขนาดนี้เลยเหรอคะ เฮ้ย
นี่ไง
อุ้ยอ๋อนี่เหรอคะ
เออ
เขาบอกดอยสองอันมาเจอกันแล้วมันแย่ นี่เหรอแผ่นดินแย่
Hey guys.
พร้อมดูไว้เราก็อย่ากินเขาเยอะนะ แผ่นดินแย่อำเภอปาย
มาบุกเขาครับโถ เก๋เป็นผู้หญิงกล้าหาญเห็นแบบนี้ เก๋ทำได้ทุกอย่าง ใช่ไหม
ตีห้าครึ่งอ่ะ
ใช่แล้วครับ เราจะตื่นไปดูพระอาทิตย์ขึ้น เนาะที่เขาเรียกว่าปายแคนยอน
เออ
เราก็จะไปวิ่งบนนั้น
คือ เกต้องวิ่งด้วยเหรอ
Yes Yes ไหม โอเค เก่งมาก
เราต้องไปแล้วใช่ไหม
ครับ ใช่ครับพระอาทิตย์ขึ้นหกโมงสิบนาที so เราต้องขับรถไปสิบนาทีเพื่อไปถึงปายแคนยอน
เมื่อวานเอ ที วียังน่วมทั้งตัวไม่หายเลยอ่ะ ไปต่อแล้วเหรอ
Yes
โอเค
Let's go. Well done.
อยู่บ้านไม่เคยตื่นเช้าแบบนี้เลย มีเพื่อนมาต้อนรับที่แคนยอนด้วย แกรนด์แคนยอนลองแลนด์ พอบอกจะพามาดูพระอาทิตย์ขึ้น นี่เขาเดินตามพอมจริงด้วยผมชวนเราไปอ่ะ mission นี้ขอบคุณพอมมากนะคะ คุ้มค่าที่มามากๆเลยคุ้มค่าที่ตื่นเช้าตีห้าคุ้มค่าที่เดินขึ้นมาสูงขนาดนี้ วิวสวยมากๆเลยไม่เคยเห็นเลยและโชคดีไม่มีนักท่องเที่ยวเราก็เลยได้เห็นวิวธรรมชาติมากๆใครมาเที่ยวแบบนี้แล้วเนี่ยก็แนะนำบอกต่อกันไปนะอ๋ออย่าลืมนะเอาขยะอะไรมาเนี่ยเอาลงไปด้วยนะคะ ลองลงไปเร็วเขารอกินข้าวกับเก๋อะมาเดี๋ยวถ้าร้านเปิดเดี๋ยวซื้อขนมให้
เขาแค่อยากเล่น
กินหญ้าด้วยนะ กองแลนเนี่ยย่ากองแลน
อืม
คิดดูดิคนฟิตยังหมดแรงเดี๋ยวจะให้ดูว่าคนไม่ฟิตจะไปขนาดไหน
<laughs>
แต่คุ้มค่าวิวนะแล้วคนไม่ฟิตฮ่อเฮ้ยขอนอนนิดนึง
อืม
เตียงมันคิดถึงเรามากเลยค่ะ
เตียงนุ่มมากเลยอ่ะ
Mister Pillow เรียกโอเคโอเคโอเควิววิว
อืม
นะครับ Mister Pillow เขาเรียกเราไปนอนแล้วค่ะ
ใช่ครับผม
Good night for now power nap bye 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 bye
อื ม เก๋พาเราไปไหนครับ
นี่คือ mission สุดท้ายของทริปนี้นะคะ ที่เขาอยากมา unseen ปายบ่อน้ำพุร้อนธรรมชาติอะโป่งเดือด ครั้งแรกของเก๋เหมือนกัน
ไปพาไปหน่อย
ดูความชื้นนี่คะ
แล้วดูป่าสิ
ป้ายมันติดว่าสองร้อยห้าสิบเมตรอีกไกลไหมคะพร้อม
จะถึงแล้วได้ยินเสียงไหมล่ะ
จะพามาดูสิ่งมหัศจรรย์อะไรอ่ะ
ได้ยินเสียงไหมล่ะ
ไอ้น้ำนั่นเหรอเนาะ
Yes
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้โห
เก๋ไม่เคยรู้ว่ามีสถานที่ท่องเที่ยวนี้เลยอ่ะเห็นไหมเที่ยวเมืองไทยไม่ไปไม่รู้จริง มีที่พักที่อาบน้ำแร่มีห้องแบบ
ว้าว แล้วไม่มีนักท่องเที่ยวอยู่เลย
น้ำพุร้อน พร้อมครับดูก่อน เก้าสิบถึงร้อยองศา
ว้า
ชงกาแฟได้เลยอ่ะเพราะปกติกาแฟเนี่ยความร้อนที่เก้าสิบสี่องศาเนี่ยนี่เก้าสิบถึงร้อยพอไปดูได้จากวัดไข่อ่ะเก๋รู้แล้วเก๋ไม่มีไข่มาแต่เก๋มีพร้อมมาพร้อมลงไปครับ
ว แล้วหมายความว่า
สิบห้านาทีสุกไหม
โอเค ลง
ร้อนมากๆเลยแต่ก็ไม่เท่าแฟนๆของรายการ Chollada Channel แล้วนะคะต้องบอกว่านี่เป็นภารกิจที่หกใช่ไหมคะพร้อมที่เก๋ไม่ say no เลยก็คือ say yes ตลอดเลยถือว่าเก๋ทำ mission complete แล้วนะคะหกสิ่งมหัศจรรย์ของเก๋ที่เก๋เกิดมาไม่เคยทำมาก่อนเนี่ยมาน้ำพุร้อนนะคะครั้งแรกนี่ก็เป็นหนึ่งในกิจกรรมของเก๋เหมือนกันนะคะส่วนครั้งหน้าจะเป็นอะไรแล้วก็อยากให้แฟนๆ Chollada Channel นะคะกด subscribe ทิ้งเอาไว้กดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะและที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจเก๋ด้วยนะคะขอบคุณที่ติดตามค่ะพบกันใหม่ อี พี หน้าบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย บ๊ายบายค่ะพร้อมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์หรือว่า subscribe นะคะที่ Chollada Channel นะคะ